ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาเซียนทุ่งฝนเนาะพี่น้อง ครับเมื่อวันพุธเนาะพี่น้องวันพุธที่ยี่สิบสิงหาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก สามหกศูนย์ เจ็ดสองสอง ครับเลขล่างก็ออกศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนทุ่งฝนเข่าตัวเน้นในพี่น้องเด้อแต่ว่าจับคู่หลุด เด็กวิ่งนะครับ นะครับ วันพุธที่ยี่สิบสิงหาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนทุ่งฝน บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดเน้นที่เจ็ดพี่น้อง มาเจ็ดนะพี่น้องเนาะแต่ว่า จับคู่หลุดนะพี่น้องศูนย์เจ็ด ครับสายวิ่งสายหลุดพี่น้องเอ้ยวิ่งเจ็ดได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อเพชรกระทรงไม้แล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาเซียนทุ่งฝนนะครับ ครับวันศุกร์ ลาวพัฒนาเซียนทุ่งฝน ครับบนล่างวิ่งลูด ครับสองกับหกนะครับ สองกับหกเน้นที่หก สองหก สองเจ็ด สองแปดนะครับ สามหก สามเจ็ด สามแปดนะครับ ครับส่วนตัวเน้นในพี่น้องเด้อ สองหก สามแปดนะครับ ครับเน้นสามหกสาม แปดสองหกนะครับ ครับส่วนเลขสามตัวพี่น้อง แปดสองหก หกสามแปดนะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเซียนทุ่งฝน บนล่างวิ่งรูดสองกับหกเน้นที่หก สองหกมานำกันบ่พี่น้อง สองหกสองเจ็ดสองแปด สามหกสามเจ็ดสามแปดเนาะพี่น้อง ครับตัวเน้นก็สองหกกับสามแปดพี่น้อง ครับเลขสามตัวกับแปดสองหกหกสามแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งพี่น้องเด้อพอเพชรเพิ่นส่งมาให้นะครับ นี่ครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกแปด ลาวเซียนทุ่งฝนบนล่าง วิ่งบนล่างสองกับหกเน้นที่หกพี่น้อง สองหกสองเจ็ดสองแปด สามหกสามเจ็ดสามแปด ครับเลขสามตัวกับแปดสองหกหกสามแปดนะพี่น้องเนาะ ครับ ชัดเจนนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณเซียนทุ่งฝนหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข้าก็ให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม